สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะโค้ชรัฐแล้วก็ โค้ชชนนะคะมาที่แปลงกล้วยหอมนะคะคาเวนดิชของ เกษตรกรที่อยู่ตำบลหลุมลังอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะพื้นที่แปลงตรงนี้นะคะมีอยู่12ไร่นะคะปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชทั้งหมดเลย นะคะเกษตรกรท่านนี้นะคะเป็นท่านที่2ที่ใช้สารซุปเปอร์ไมโครมิก นะคะในการฉีดพ่น ก็คือท่านเกษตรกรท่านนี้ไปเห็นแปลงของคุณสุกเกษมนะคะที่ปลูกพร้อมกันนะคะแล้วพืชเขาโตเร็ว กล้วยโตเร็วแล้วก็แข็งแรงลำต้นอวบนะคะเกษตรกรก็เลยสนใจอยากได้ที่จะมาฉีดนะคะกล้วยของตัวเองเหมือนกันอันนี้ฉีดไป2ครั้งนะคะก็ดูลำต้นของเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ สารซูเปอร์เมคานิกเนี่ยก็จะทำให้พืชสามารถดูดซึมได้ง่ายนะคะแล้วก็พืชโตเร็วนะคะเพราะว่าตัวนี้ไปฟื้นฟูนะคะ จากพืชที่ไม่แข็งแรงให้แข็งแรงใบหนาลำต้นใหญ่เห็นไหมคะว่าใบเลี้ยง ของกล้วยต้นนี้ก็ยังสดอยู่นะคะ สารเสริมซุปเปอร์ไมโครมิกของบริษัทยูมิพลัสเนี่ยน้ำหนักเบานะคะราคาก็ถูกด้วยนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยค่ะก็ซองหนึ่งเนี่ยนะคะจะให้ดูว่าซองหนึ่งเนี่ยมีส่วนผสมอยู่ที่50ช้อนมีปริมาณอยู่ที่50ช้อนกาแฟเล็กๆช้อนนี้เองนะคะถ้าเกิดเราผสมฉีดพ่นกล้วย ต้นเล็กประมาณนี้เราก็ใช้แค่ช้อนเดียวต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ1ช้อนสามารถฉีดได้ 1-2 ไร่นะคะฉีดไม่ต้องแบบให้โชคเหมือนกับเคมีตัวอื่นนะคะเหมือนกับฮอร์โมนตัวอื่น นะคะตัวนี้น้ำหนักเบาแล้วก็ปริมาณในซองนี้อยู่ที่50ช้อนสามารถฉีดได้20ไร่เลยทีเดียวนะคะราคาของเราไม่แพงเลย380 บาทนะคะช่วยเกษตรกรลดต้นทุนนะคะเพิ่มผลผลิตนะคะท่านไหนสนใจติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ กดหรือยังตอนนั่งลง